คิดอะไรอยู่หรอ
เราอยากขอโทษทานอะ เรื่องที่ จะลาออกจากบริษัทอะ
ยูรู้ป่ะ เราโคตรเกลียดยูเลยเว้ย แต่ไม่ว่าเราจะเกลียดยูแค่ไหน มันก็ไม่สามารถหักล้างความรู้สึกที่เรามีต่อยูได้เลย
ทานรู้ป่ะ เราเองก็ เสียใจไม่ต่างจากทานหรอก ยิ่งพูดก็ ยิ่งดูแย่ไงไม่รู้นะ ขอโทษนะ ที่เห็นแก่ตัวขนาดนี้
คนเราทุกคน มันก็มีเรื่องเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นแหละ ไม่เห็นจะแปลกเลย และหลังจากนี้ เราเองก็จะทำสิ่งที่เห็นแก่ตัวเหมือนกัน เผลอๆอาจจะมากกว่าอยู่ด้วยซ้ำ สิ่งที่เราจะทำ เราจะจีบยูไปเรื่อยๆ จนกว่ายูจะใจอ่อน เราจะบอกรักยู ถึงแม้ว่ายูจะรับหรือไม่รับมันก็ตาม เราจะอยู่ที่เดิมตรงนี้ไม่ไปไหน เพราะเราก็ไม่รู้แล้วว่า เราจะรักใครได้อีก ถ้าไม่ใช่ยู